ท่านผู้ชมมาถึง Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะครับ วันนี้มีเปิดตัวรถใหม่เช่นเดียวกันกับ Mitsubishi Triton S Limited Triton S Limited มีการปรับปรุงในหลายรูปแบบนะ เดี๋ยวผมไปไล่รายละเอียดให้ฟังว่าการปรับปรุงในครั้งนี้ของ Triton S Limited จะมีอะไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับ การปรับลุคใหม่ของ Triton ในครั้งนี้สำหรับรุ่น S Limited นั้นนะครับ มากับดีไซน์ที่สปอร์ตยิ่งขึ้นนะ พร้อมกับการตกแต่งที่ดูลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมครับสำหรับชุดแต่งที่ว่านะครับเป็นชุดแต่งดีไซน์พิเศษพร้อมลวดลายในแบบ Modern Racing นะครับภายในให้อารมณ์ Racing เต็มพิกัด ด้วยการเดินตะเข็บด้ายแดงคู่นั่นเองนะฮะแล้วก็เบาะหนังพวงมาลัย แผงข้าง หัวเกียร์และเบรกมือนั้น ใช้การตกแต่งรูปแบบเดียวกันนั่นคือเดินด้ายแดงคู่เหมือนกันนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับพร้อมกับระบบช่วงล่างที่ มีการเขาบอกว่าให้การยึดเกาะถนนที่เป็นเยี่ยมนะครับนอกจากการตกแต่งด้วยด้ายแดงนะครับเบาะนั่งก็ยังเติมเต็มในส่วนของการปรับด้วยรูปแบบไฟฟ้า แล้วก็สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยครับนอกจากนี้ครับระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติหรือ Cruise Control นะครับก็มีมาให้เพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่ ส่วนระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัย มีทั้งระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบเสริมแรงเบรกรวมถึง Hill Start Assist หรือระบบช่วยออกตัวบนทางชันนะครับ ทำให้การใช้รถคันนี้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจาก Triton S Limited นะ จะบอกว่านี่ครับ Xpander Cross ที่กำลังล่าแต้มอยู่ในวันนี้นะครับสำหรับ Crossover สำหรับครอบครัวนะเจ็ดที่นั่งเดินทางได้อย่างโหสะดวกสบายมากๆนะครับ แล้วดูการตกแต่งของเขาก็มีการตกแต่งที่ หลากหลายแบบนะครับ ที่set up มาให้ผู้ชมงานได้มารับชมกันท่านผู้ชมครับ Xpander Cross นะครับมากับราคาจำหน่ายที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนส่งเสริมการขายของ Xpander Cross ท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็น Pajero Sport Elite Edition นะครับ Pajero ก็จะเป็นในกลุ่มของ บี พี วี ที่ครองตลาดอยู่แล้ว แฟนๆ ทาง Pajero เนี่ยชอบนะฮะ แล้วก็วันนี้แคมเปญเหมือนกัน หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ มาครับแฟนๆ Mitsubishi ลดแลกแจกแถมรวมถึงแคมเปญส่งเสริมการขายเพียบนะครับ มาปรึกษาเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายได้ครับ ท่านผู้ชมสำหรับแฟนๆ Mitsubishi นะครับมารับชมได้ที่งานแคมเปญส่งเสริมการขายเยอะแยะเลยนะครับ ก็ที่ผมนำเสนอไป หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับดอกเบี้ยในตัว Xpander Cross นะ แล้วก็น่าสนใจและเป็นไฮไลท์เลยครับ Triton S Limited มีการเติมเต็มในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหลายรายการ พร้อมกับมาสปอร์ตแบบนี้นะครับ มาดูได้สำหรับแฟน Mitsubishi ครับ